สวัสดีครับ จากมูลนิธิกระจกเงานะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทำแพครับแบบง่ายๆในกรณีที่ท่านนะครับ บ้านของท่านน้ำท่วมนะครับ หรือว่าน้ำมี ปริมาณที่สูงนะครับ ผมวันนี้เรามาเสนอการทำแพนะครับ ผมอันดับแรกนะครับ เราจะมีขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำขนาดนะครับ ขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่นะครับ มาเรียงต่อกันนะครับ โดยใช้เชือกนะครับ ผมลักษณะอย่างนี้นะครับผม เราทำให้ได้หลายๆอันนะครับ เอามาเรียงต่อกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับภาพต่อไปทำอะไร หลังจากที่เราได้ขวดลักษณะนี้นะครับ เอามาวางต่อกันใช่ไหมครับ เรานำมาหาถุงนะครับ อาจจะเป็นถุงปุ๋ยอย่างนี้นะครับ ถุงปุ๋ยน้ำตาลนะครับ หรือว่าถุงปุ๋ยดินนะครับ เรานำมาใส่ครับ เอาขวดใส่ในถุงนะครับ ผม หลังจากนั้นนะครับ อาจจะเย็บนะครับ โดยใช้ เชือกฟางนะครับ หรือว่าได้ขนาดที่คิดว่ามันจะไม่ขาดนะครับ ปิดปากถุงนะครับ หลังจากนั้นครับผมละมัดนะครับ ให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นไขว้กันนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ถุงที่บรรจุถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเรานำมาวางเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ บนไม้ไผ่นะครับ ที่เราได้จัดเตรียมเอาไว้ นะครับผม เรื่องอะไรพี่ต่อไปนะครับเราจะมาดูเรื่องของการวิธีการทำโครงไม้ไผ่นะครับ เพื่อจะไปทำเป็นแพนะครับ ผมลักษณะของโครงไม้ไผ่นะครับหลังจากที่ต่อแล้วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตรงโครงไม้ไผ่นี้นะครับ จะใช้ไม้ไผ่นะครับจำนวนลักษณะนะครับวางไขว้กันนะครับ ผมก็จะมีตรงฐานนะครับ ตัวที่1นะครับ2แล้วก็3นะครับ เป็นฐานนะครับ แล้วก็ใช้ตัวไขว้นะครับ มาวางทับด้านบนนะครับ โดยผ่าครึ่งนะครับ ผม1 2 3 4 5จำนวนเพียงเราใช้เชือกนะครับ ผมมามัดในจุดที่ไขว้กันของไม้ไผ่นะครับ ผมลักษณะอย่างนี้นะครับมาลักษณะอย่างนี้เพื่อให้ไม้ไผ่แน่นนะครับ สังเกตนะครับจะดึงไม่ออกนะครับ ครับ ในทุกๆจุดที่เป็นจุดไขว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้แพนะครับ ที่ทำจากขวดน้ำแล้วก็ไม้ไผ่นะครับ เอาไว้ใช้ในยามวิกฤตครับผม